เฮ้ย นอนดีกว่า พลอยมา ไปมานี่เร็ว
อร่อย
มวยกันเล่นกัน ป๊าป๊าอยู่ไหน ป๊าป๊าอยู่ไหน อ่ะ นวดหลังให้หน่อยเร็ว นวดหลังหน่อย
เอานวดหลังให้อาร์ตเร็ว
นวดให้หน่อย โดน โดน มานี่ มานี่ เพชรมานี่
ไอ้แมวเป่าเด้อ แมวเป่าอยู่หั่นเด้อ เอ้ย แมวเป่า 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 อาร์ตจ๋า เอาไปเป่าผมให้อาร์ต เป่าผมให้อาร์ต ไปเป่าผมให้อาร์ตเด้อ ขึ้นไป อุ้ย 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 ร้านข้างหน้าตด
โอ้ เพียง
โอ้ เพียง จับไปเร็ว หยุด หยุด
เออ หยุด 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 หยุด
อย่า อย่าทำกัน อย่าทำ ระวัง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 
มาหาลุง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  มานี่มานี่เออ อ๋อลุงเป่าให้เอามาเป่าให้ เล็บเป็นอย่างคือเขียว
อ่ะคล้องคล้องคล้อง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ในกระต่ายอยู่ไหนกระต่ายอยู่ไหน